รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วกับรายการอ้ายเก๋อเล่ออ่ะวันนี้พบกับพี่เนม แล้วก็
อาจารย์ชินจัง
เออมาพบกันอีกแล้ว คราวนี้เป็นอ้ายเก๋อเล่อเราจะพาไปท่องเที่ยว เออ
หัวข้ออะไรนะวันนี้เราจะพาไปไหนคะ
ไปสาย บี ที เอส อันเนี้ยเราจะพูดถึงนักศึกษาจีนเลยเนาะอันเนี้ยคนไทยนะพอรู้แล้วแต่ว่าน้องๆบางคนที่เพิ่งมาในกรุงเทพเนาะเขาก็อาจจะได้รู้ด้วย
อืม
แล้วก็จะบอกว่า
อ่า
จากมหาวิทยาลัยเกิดเนี่ยนั่ง บี ที เอส สายสีเขียวเนี่ย
อืม
ไปตรงไหนได้บ้างที่ท่องเที่ยวหลักๆเอาเอาหลักๆก่อนเอาเอาไม่ต้องแบบว่าลงลึกเอาแค่หลักๆที่ที่ที่ควรจะรู้อ่า
อืม ได้ อืม
โอเค
แสดงว่าทริปนี้นี่นอกจากจะให้นักศึกษาจีนรู้ว่าจะต้องไปช้อปปิ้งไปเที่ยวที่ไหนโดยรถไฟฟ้า
ใช่ ใช่ค่ะ
เราทำให้นักศึกษาไทยเนี่ยได้พอได้ดูปุ๊บจะได้อธิบายคนจีนได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ดีเลย
เออ น้องๆจะได้แบบว่า เอ๊ะจากเนี่ยจากเซ็นทรัลตรงนี้เซ็นทรัลโลตัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีที่เที่ยวที่ไหนที่แบบมันน่าสนใจเออมันเป็น
อืม
บี ที เอส อ่ะมันจะสุดฟรีด้วยมันจะมีเส้นฟรีด้วยที่เราแบบสามารถเที่ยวแบบฟรีๆได้เออ
อ๋อ ชอบคนจีนชอบของฟรีทุกคนชอบบทของฟรี
ใช่ใช่แล้วผมเคยได้ยินว่าอาจารย์อาจารย์ชินจังบอกว่าคนจีนชอบมาถามเส้นทางใช่ไหมคะอาจารย์
อืมใช่ค่ะใช่เลย
เส้นทางตรงอันไหนหลักๆที่ที่เขาจะพาที่เขาจะถามอาจารย์จากเส้น บี ที เอส อย่างเงี้ย
อ่าส่วนใหญ่เขาจะก่อนอื่นเลยพอถามเสร็จแล้วสิ่งที่ได้ข้อมูลมาเขาจะถามก่อนหมอชิดหมอชิดเขาจะพูดคำนี้ตลอดหมอชิดหรือว่าอยากจะไปขนส่งเราก็จะแนะนำแต่หมอชิดแต่พอพูดหมอชิดเขาจะจำยาก
หมอชิด อ่า อืม
ก็เลยสอนเทคนิคเขาเล็กๆจำเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขอ่าหมอชิดขอตรวจ
ดังนั้นตรงนี้จากตรงนี้ไปที่แนนพูดถึงเนี่ยบี
อ่ะ
ที เอส ชิงกุย บี ที เอส
อ่า
หรือบางที่อาจจะเรียกว่าเฉิงเถี่ยแต่เดี๋ยวนี้คนจีนนะ บี ที เอส เลยเขาเข้าใจอ่า
อ่ะเขาเข้าใจ
บี ที เอส เลยเนาะเราก็จะบอกเขาเลยจาก บี ที เอส เนี่ยเราจะนั่งไปหมายเลขที่เท่าไหร่เราใช้หมายเลขเนี่ยหรือชื่อจื้อเนี่ยเป็นตัวเลขในการที่จะบอกเพราะว่าเราไปลงสถานีไหนมันจะง่ายต่อคนจีนจำด้วย
อืม ค่ะ ใช่คนไทยบางทีอ่ะเอาง่ายๆเลยนะ บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที อ่ะสถานีเดียวกันคนละชื่อ
งง แค่สายสีน้ำเงินชมพูม่วงเขียวนี่ก็งงมากเลย
ใช่ แล้วชื่อก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างอ่าอย่างหมอชิดถ้าหมอชิดคือ
อืม
บี ที เอส แต่ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ที จะเรียกว่าจตุจักร
จะจดจักใช่
ซึ่งบางทีต่างชาติมาเขาก็จะเริ่มงงแล้วอ่ะสรุปว่ามันสถานีเดียวกันหรือเปล่า
ใช่
แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงจตุจักร
อืม
ก่อนจตุจักรมีอะไรเที่ยวบ้าง
ใช่
อ่า
ฉะนั้นเราตั้งแต่ด่านแรกของเราเลยฉะนั้น
ใช่ค่ะวัดพระศรี
บี ทีเอส เอาวัดพระศร
วัดพระศีรีอ่าใกล้ๆเราก่อนนะวัดพระศรีมันจะจะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมก็เป็นเอาไว้เป็นแหล่งวัฒนธรรมดีกว่าไปไหว้พระไปดู
อ่า อืม
ที่นี่รู้สึกจะมีพุทธสารีริกธาตุอืมด้วย
嗯哼，嗯哼。
ประดิษฐานอยู่ที่นี่
那我们今天呢，主要就是介绍大家怎如何坐这个轻轨去在我们这个周边来去旅游、去玩、去购物，这最简单的、最基本的，好吗？那从我们这个格乐大学的就近的这个绿色的轻轨站，我们叫做วัดพระศรี。其实呢，我们就是一个寺庙，那个พระศรี的寺庙里边也是一个旅游景点。
สามารถไปทำบุญปล่อยปล่อยปลาให้อาหารปลาได้ด้วย ตรงนั้นมันจะมีที่มีบ่อน้ำไว้ปล่อยปลาคนไทยชอบไปก็อยากจะแนะนำน้องๆนักศึกษาจีนที่แบบสายมูสายมูสายมูอาจจะชอบไปไหว้พระต่างที่ตรงนี้ก็มีใกล้ๆถ้าแบบอยากจะทำบุญเนาะใกล้ๆก็
嗯嗯嗯，
จิตใจที่บริสุทธิ์ขาวผ่อง
ใช่ ใช่ค่ะ因为我们是个佛教国，对吧？那佛教国应该就是我们到呃寺庙去拜佛祈求。那我们这个วัดพระศรี或者我们叫做พระศรี寺庙呢，也是挺有名的。我们可以去那边呢斋呃斋生，还可以做其他的，我们去许愿等等的。嗯，
โอเคงั้นอ่ะต่อไปจากวัดพระศรี N พระศรีเป็น N เท่าไหร่นะ N สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
N สิบเจ็ด ถ้าสมมติว่าเราอยากดูหนังอ่าดูหนังดูหนัง
อืม
ที่เซ็นทรัลรามอินทราเราก็มีอยู่แล้วแต่ว่าโรงอาจจะน้อยหรืออะไรคืออยากแบบไปอยู่โรงใหญ่ๆดู IMAX โฟร์ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะแนะนำว่ารัชโยธินตรงนั้นมันจะมีอ่าโรงหนังโรงหนังชื่ออะไรนะพี่เมเจอร์รัชโยธินเออเมเจอร์รัชโยธินก็คือ
อืม ราชโยธิน อ่า <laughs> อืม
N ไหนนะ N สิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ดอ่า
N สิบเอ็ด ตรงนั้นจะเป็นรัชโยธินเป็นอ่าโรงหนังเลยเป็นแบบเป็นโรงหนังที่แบบสามารถดูได้หลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบาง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 หนังหนังบางเรื่องอะนะมันจะไม่ค่อยลงลงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดี โรงหนังมีภาษาจีนไหมอะ
ตอนเนี้ยไม่มีคือ
หมายถึงว่า เด็กจีนจะดูหนังภาษาจีน <laughs> ได
ก็จะมีแค่เสียงไทยเสียงอังกฤษห้รือไม่ก็ถ้าเป็นหนังที่มันเป็นแบบหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอาจจะมีมีซาวญี่ปุ่นซาวจีนอ่ะ
อืม ได้เราอาจจะแนะนำเพราะว่านักศึกษาบางคนอาจจะอยากฝึกภาษาไทยเนาะอาจจะใช้หนังเป็นตัวช่วยได้ฉะนั้นทุกคนต้องให้จำว่าอันดับแรกเลยขึ้นสถานีแรกว่าภาษีเนี่ยคือ
ใช่ อ่าใช่
เอ็น สิบเจ็ด 那你们记住第一站，你从从我们大学这边开始呢是 N 十七号。那从 N 十七号呢，刚才呢已经介绍了，就是我们可以从第一点怎么去参观去玩呢？就是到 N 十一号。N 十一 N 十一号有什么？有大的电影院。你们想看泰国的西方的电影呢，可以到那里去。除了电影院，还能够购物。
อ่ะรัชโยธินแล้วดูหนังแล้วอ่ะอยากไปช้อปปิ้ง
อืม
เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าวก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนไทยอยู่ห้าแยกลาดพร้าวพอดีอ่ะแต่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่มีแค่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะตรงนั้นมันจะมียูเนียนมอลล์ด้วยซึ่งยูเนียนมอลล์ก็จะแบบเสื้อผ้าเน้นเสื้อผ้า
อ๋อ อืม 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 อืม
แฟชั่นราคาไม่แรงมากอ่า
คล้ายประตูน้ำไหมอ่ะ
ไม่ขายค่ะประตูน้ำจะเป็นขายส่งอ่าแต่ที่นี่คือจะเป็นแบบเหมือนไปรับมาจากประตูน้ำแหละแต่ว่าเขาคัด
อ๋อ อืม
คัดสรรเสื้อผ้าอย่างดีหรือไม่คนที่แบบไปรับ เสื้อผ้าที่แบบคัดมาแล้วคัดที่แบบแบบดีๆเลยอะไรเงี้ยเป็นแหล่งที่แบบวัยรุ่นชอบไปเดินเล่น
ดี อืม ดีเลยงั้นเดี๋ยวทริปหน้านะแนนเราแนะนำประตูน้ำย่านนั้นนะโอ้โห
อืม ได้ อืมอ่า
รับรองอยู่แทบทั้งวันเลยเนาะแต่
ใช่ อันนี้ก็เราก็แนะนำเป็นแหล่งซื้อเสื้อผ้าที่แบบเป็นค้าปลีก
เอาใช่ ง่ายๆก่อน
คือถ้าน้องๆนักศึกษา
อืม
สนใจนะ ทั้งไทยและจีนก็ไปได้ที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวอ่าแยก
ได้ อืมนั่น N อะไรอ่ะ
เก้า
โอ้ N เก้าอันนี้คือต้องจำเลยนะฉะนั้นตั้งแต่
เก้า
N สิบเจ็ดด่านแรก N สิบเอ็ดจากนั้นก็
ค่ะ
N เก้านะ
ถึงเก้าแล้วสถานีเนี้ยมันเชื่อมต่อกับ
แล้ว
เอ็ม อาร์ ที ด้วย
อื
อืมแต่เอ็ม
ม
อาร์ ที เดี๋ยวมันเป็นใต้ดินนะ เป็นรถไฟใต้ดิน
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง
ทริปหน้า
เอ็ม อาร์ ที แต่ว่าตอนนี้คุยกันเริ่มเรียนกันอ่ะให้อาจารย์ฝากบอกน้องๆ
ได้ค่ะ 好的。那刚才我们介绍的，从第一站呢就是 N 十七号，我们这个大学的就是寺庙，对吧？一开第二站呢，介绍你们如果想去的话呢，去看电影就坐到 N 十七号。N 十七号它的名字叫 Latchiotin，但是有人不好记的话，就记住 N 十七号就够了。那你们可以去参呃看电影，对吧？但如果不喜欢看电影想购物呢，你们知道我们拉米塔这边有一个呃那个圣探，对吧？但是在 N 九也有一个大的圣探，那这个神探叫做神探ลาดพร้าว你们可以到 N 九号去，为什么？因为我们学校附近的那个神探比较小，但是 N 九号的神探比这大还有三四倍，你们可以去那边参观旅游，还有购物，还有一个，还有除了神探，还有一个叫 Union Mall，这两个都是个大商场。在这个 N 九号，你们还可以换地铁。那下次我会介绍你们地铁怎么坐啊。
อืมเสร็จแล้วเรามาเจอไฮไลท์ของเราที่หลายๆคนอาจารย์น้องๆถามบ้างไหมว่าไปจตุจักรไปยังไงอะไรเงี้ยมีมีน้องๆมาถามบ้างไหม
อืม โอ้มีค่ะ
นักศึกษาจีนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่แล้วอะหลักๆก่อนจะถามจตุจักรมักจะถามว่าอยากจะซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ไปซื้อที่ไหนเราก็จะแนะนำแหล่งเพราะว่าเรื่องเรื่องห้างเนี่ยเขารู้
อื ม ค่ะ
แต่เขาก็อยากได้ของถูกเหมือนกันเนาะอยากได้ของที่ขายส่งเราก็จะแนะนำอะไรที่ที่ใกล้ที่สุดเราก็จะแนะนำแน่เลยตลาดนัดจตุจักร
ค่ะ ใช่แต่ว่าเราจะมีความลับนางฟ้ามาบอก